นี่ครับพี่น้องครับนี่ พันธุ์ข้าวที่สะเทินน้ำสะเทินบกครับพี่น้องครับนี่ ข้าวเหนียวหอมนาคาครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผมเกษตรไทยรายวัน เกษตรไทยวาไรตี้แฮปปี้การเกษตรชาแนลครับโดยมีกับผมครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับนักสร้างแรงบันดาลใจทั้งด้านการเกษตรรวมทั้งเป็นที่พึ่งของพี่น้องเกษตรกรนะครับชาวไร่ชาวนาชาวหัวชาวสวนสุผู้สุคนนะครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับนี่บุ้ยบรรยากาศแรงๆสำหรับมื้อนี้ครับผม เราอยู่กันที่โคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามครับผมนี่ลมพัดเย็นเสื้อยเสื้อยอยู่ครับพี่น้องครับนี่เฮ็ดให้กังหันลมหมุนติ้วติ้วอยู่นี่เนาะครับเนาะซึ่งสำหรับแรกมื้อนี้นะครับกับผ้าพีผ้าน้องนะครับมาเลาะเบิงไฮเบิงหน้าคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับอืมก็เฮ็ดให้เกิดความสำบายใจเนาะครับเนาะ ดังนั้นนะครับในแต่ละมือนะครับหนุ่มขวัญชัยก็เลยเอาบรรยากาศนะครับบ่ว่าสิเป็นตอนเช้านะครับหรือว่าตอนแรกนะครับมาฝากตอนพี่น้องปองไปกันสุมือเลยทีเดียวนะครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับแรกมือนี้นะครับเฮาสิมาเว้าจานะครับ ข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่อยากสินำเสนอให้กับพ่อพี่น้องป้องไปนะครับ เป็นทางเลือกนะครับให้พ่อพี่น้องนะครับ ได้สามารถที่จะทำการเพาะปลูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลนะครับของนาปี หรือว่าฤดูกาลของนาปังนะครับ ซึ่งสมญานามนะครับของข้าวสายพันธุ์นี้ครับพี่น้องครับนี่ เป็นข้าวที่สะเทินน้ำ สะเทินบกครับพี่น้องครับนี่ ซึ่งก็เป็นจุดเด่นนะครับของข้าวสายพันธุ์นี้นะครับ ซึ่งคำว่าสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับ หมายความว่า สามารถที่จะทนทานต่อสภาพดินฟ้าอากาศที่แปรปรวนนะครับ บ่ว่าสิเป็นภัยแล้งนะครับที่ยาวนานนะครับ รวมไปถึงนะครับน้ำท่วมฉับพลันนะครับซึ่งข้าวสายพันธุ์นี้ครับพี่น้องครับนี่สามารถที่จะจมน้ำได้เป็นเวลา หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งข้าวสายพันธุ์นี้นะครับมีชื่อว่าข้าวเหนียวหอมนาคาครับพี่น้องครับนี่ครับผม เอาครับเพิ่มเติมนะครับสำหรับข้าวเหนียวหอมนาคานะครับลักษณะเพิ่มเติมเนาะ เป็นข้าวที่ไม่ไวต่อแสงนะครับพี่น้องครับนี่ ซึ่งสามารถที่จะเพาะปลูกได้นะครับทุกช่วงเวลาครับพี่น้องครับนี่สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้เนาะ และจุดเด่นนะครับอีกประการหนึ่งนะครับสำหรับข้าวเหนียวหอมนาคาของเรานะครับนั่นก็คือเรื่องของ ผลผลิตต่อไร่ครับพี่น้องครับ จากประสบการณ์นะครับของผู้ที่ได้ทำการเพาะปลูกนะครับสำหรับข้าวเหนียวนาปังข้าวเหนียวหอมนาคานะครับสำหรับสายพันธุ์นี้นะครับ ซึ่งหลายๆท่านนะครับก็ได้บอกว่าถ้ามีการบริหารจัดการเรื่องดินเรื่องน้ำนะครับเรื่องปุ๋ยที่ดีๆแล้วนะครับ สามารถที่จะได้ผลผลิตต่อไร่นะครับถึง แปดร้อยกิโลกรัมต่อไร่นะครับ และนอกจากนั้นครับพี่น้องครับเนี่ยบางท่านก็บอกว่า สามารถที่จะได้ถึงหนึ่งตันครับ หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อไร่นะครับในบางพื้นที่ ด้วยซ้ำไปครับพี่น้องครับนี่สำหรับข้าวเหนียวหอมนาคาครับพี่น้องครับนี่เนาะ และนอกจากนั้นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับข้าวเหนียวหอมนาคานั้นนะครับ จะมีอายุการเก็บเกี่ยวนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ ถึงหนึ่งร้อย สามสิบวันนะครับ สำหรับอายุการเก็บเกี่ยวนะครับของข้าวสายพันธุ์นี้นี่นะครับเนาะซึ่งที่พี่น้องป้องไปเห็นกันอยู่นี่ครับพี่น้องครับนี่ มีอา แล้วที่พ่อให้พี่น้องป้องไปนะครับเห็นกันอยู่นี่เนาะอยู่ในพื้นที่โคกหนองนาทาม มะค่ามหาสารคามนะครับที่งามๆอยู่นี่ครับพี่น้องครับ ซึ่งทำการเพาะปลูกในปีแรกครับพี่น้องครับนี่ มีอายุได้แปดสิบห้าวันแล้วครับพี่น้องครับนี่ ใกล้สิทอกใกล้สิออกห่วงแล้วครับ สำหรับข้าวหอมนาคานะครับที่อยู่ในพื้นที่ของเรานะครับผม และนอกจากนั้นนะครับความสูงหลายท่านสอบถามนะครับว่าความสูง ของข้าวพันธุ์นี้นะครับมีความสูงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเบิ่งกันชัดๆเลยนะครับ สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้ครับหอมนาคา จะมีความสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับพี่น้องครับนี่ จากกกหอดปลายครับพี่น้องครับหนึ่งร้อย ยี่สิบเซนติเมตรนะครับอืม กระบอต่ำเกินไปกระบอสูงเกินไปกับพอดีพอดีนะครับสำหรับความสูงของข้าวสายพันธุ์นี้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรครับพี่น้องครับนี่เนาะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเรื่องของการแตกกอครับพี่น้องครับนี่ให้พ่อให้พี่น้องป้องไปนะครับได้เบิ่งกันเนาะ อ่าสำหรับตอนเพาะปลูกนะครับอ่าตอนนั้นนะครับ ใส่ต้นกล้าในการเพาะปลูกนะครับ เพียงแค่ สองสาม ต้น สองสาม กีบเท่านั้นนะครับแต่ผลปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยแตกกอ ในแต่ละกอนะครับ อืม ยี่สิบสามสิบต้นเลยทีเดียวนะครับ ในแต่ละกอเนาะ นี่ครับพี่น้องครับนี่อุ้ยต้นเป็นตะสอนให้นะครับนี่เนาะแต่ละต้นแต่ละกอเนาะซึ่งตอนนี้ก็ได้ทำการหว่านปุ๋ย ตราดาวอวกาศนะครับ ในรอบที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับและนอกจากนั้นยังทำการฉีดพ่นฮอร์โมนที่มีชื่อว่าตูเรสตองโกนะครับเพื่อที่จะเร่งการเจริญเติบโตนะครับ ให้ข้าวตั้งท้องนะครับแล้วก็มีเมล็ดที่เต่งครับพี่น้องครับนี่อุ้ยนี่นี่ตั้งท้องแล้วครับพี่น้องนี่ครับสำหรับ หอมนาคาของเรานะครับตอนนี้เนาะ ปาดนี่ครับเป็นตัวสอนให้นะครับผม เอาครับพี่น้องครับมีหลายๆท่านนะครับมีความสนใจนะครับอยากจะได้พันธุ์ข้าวเหนียวหอมนาคานะครับไปทำการเพาะปลูกนะครับอยู่ในพื้นที่ของท่านเนาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในช่วงฤดูนาปังในรอบต่อไปครับและนอกจากนั้นนะครับยังสามารถที่จะทำการเพาะปลูกในช่วงนาปีได้อีกด้วยนะครับสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้นะครับผม ซึ่งก็มีหลายๆท่านนะครับได้สอบถามกันมานะครับบอกว่าอยากสิได้ข้าวสายพันธุ์นี้นะครับ ไว้สำหรับนะครับในการไปเฮ็ดนาปังในรอบต่อไปนะครับเนาะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่นะครับ ทั้ง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับในการประสานงานนะครับเนาะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่นะครับในการที่ อยากจะได้ข้าวสายพันธุ์นี้นะครับหอมนาคานะครับอยู่ในพื้นที่หม่องนี้เนาะซึ่งก็เหลือเวลาอีกนะครับประมาณเดือนเศษเท่านั้นนะครับก็จะได้ทำการเกี่ยวแล้วครับพี่น้องครับสำหรับหอมนาคาที่อยู่ในพื้นที่ที่นี่ครับโคกหนองนาถามมะค่ามหาสารคามนะครับผม เอาครับสำหรับวันนี้ครับกับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานนะครับขอลาพาจากพี่น้องป้องไปไปเพียงเท่านี้ครับผมพี่น้องครับนี่ ค่ำแล้วนะครับเลยนอกจากนั้นนะครับโอ้ยนี่ครับฝนสีแหล่ๆมาทางปุ่นแล้วครับพี่น้องครับนี่ เอาก็เลยขออนุญาตบาดค่ำนะครับเดี๋ยวฝนสิตกค่ำก่อนเนาะ เอาครับสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม อุ้ยบรรยากาศดีครับครับพี่น้องครับ